สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri_Jittra ยี่สิบสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตัวตนของเขานะคะ และแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาด้วยนะคะ อาอย่างที่แม่หมอบอกทุกครั้งว่านี่เป็นคลิป random นะคะ เป็นพลังงานแบบโดยรวมหรือเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading แบบทั่วไป จะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงสำหรับท่านใดที่เป็นลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาหาแม่หมอได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่หน้า Channel แม่หมอตอบเองทุกแชทเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ภาพรวมของคุณกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเลยขึ้นไพ่คำว่า Fake อืม ใบที่สองนะคะ หัวใจเย็นชาหัวใจที่ถูกฟรีซไว้ แล้วก็มีไพ่ของผู้หลักผู้ใหญ่มีไพ่คู่ขึ้นมา พลังงานของคุณณปัจจุบันนี้ตัวคุณนะคะ ในอดีตก็ได้หรือปัจจุบันเนี้ยนะคะ คุณอาจจะกำลังเข้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเขามีความไม่จริงใจกับคุณนะคะ หรือคุณคุณได้ผ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบนั้นมา เป็นความสัมพันธ์ที่เขาคบหลายคน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกฟรีซไว้ ไม่ไปหน้ามาหลังนะคะ ถูกความสัมพันธ์ทำร้ายนะคะ จนหัวใจของคุณณปัจจุบันนี้มันอาจจะเย็นชาไปหมดแล้วนะคะ จนคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้มีความหวังในความสัมพันธ์ หรือบางท่านบางคนอาจจะไม่เชื่อในเรื่องราวของความรักที่แท้จริงอีกแล้ว เหมือนอยู่ไปแบบซังกะตาย เหมือนหัวใจมันตายด้านอะไรแบบนี้นะคะ แต่แม่หมออยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ตาม แต่พลังงานในอนาคตของคุณ คุณมีคู่แน่นอนนะคะ นี่คือ <laughs> ไพ่กำลังจะส่งสารบอกคุณว่า อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ อย่าเพิ่งคิดว่าความรักที่แท้จริงมันไม่มีนะคะ อืม เนาะ อย่าเพิ่ง นั่นแหละ <laughs> นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานตัวตนของคุณ อ่า ไพ่ของคุณณเวลานี้นะคะ หรือว่าในอดีตที่ผ่านมาว่าคุณเจออะไรมาบ้างเนาะ ใบแรกเลย The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในเรื่องราวของรูปลักษณ์ภายนอก เป็นคนที่แต่งตัวดีนะคะ เป็นคนที่นะคะแคร์ในเรื่องของ image นะคะ ในเรื่องของการแต่งตัว เป็นคนชอบแต่งตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางท่านบางคนก็เขาเรียกว่าชอบเครื่องประดับอะไรแบบนี้นะคะ The Empress เป็นไพ่ที่ ดูดีทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่รูปร่างสวยงามนะคะ มีบุคลิกภาพดี คุณก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ จิตใจของคุณกว้างใหญ่ ดั่งมหาสมุทรดั่งแม่น้ำนั่นเองนะคะนะอืม ใครมาทำอะไรให้ก็ไม่ค่อยจะโกรธนะคะนะ มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีไพ่ Magician พลังงานของดาวพุธหรือคนที่ มีศิลปะในการพูดนะคะ มีไพ่ The Tower ออกมาด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไง มีไพ่ Death นะคะและพลังงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะเท่าที่แม่หมอ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณบางท่านบางคนอาจจะแต่งงานแล้ว บางท่านบางคนอาจจะมี commitment หรือ ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีแฟนมาก่อน นะคะ บางท่านบางคนมีครอบครัวเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วมีบุตรมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นครอบครัวก็เหมือนกับคุณก็ไปรู้จักครอบครัวของเขาแล้วนะคะ ครอบครัวของฝ่ายชายนะคะ ครอบครัวของฝ่ายหญิง อันนี้แม่หมอบอกก่อนนะคะว่าเป็นได้ทั้ง ผู้หญิงผู้ชายดูได้หมดไม่ใช่เป็นทั้งดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยครอบคลุมเลยนะคะ เพราะว่ามีลูกดวงสอบถามแม่หมอว่าจำกัดเพศไหมไม่จำกัดเลยหลากหลายมากๆนั่นเองนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างในชีวิตไม่ขาดอะไรเลยนะคะเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง นะคะเป็นคนที่พร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาการเงินความมั่งคั่งนะคะการงานอะไรต่างๆนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีคนนับหน้าถือตามีคนยกย่องมากมายในสังคมของคุณ นะคะแต่พอมันมีไพ่ The Tower ขึ้นมา กำลังบ่งบอกว่านะคะมันมีเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่คาดคิดเลยมันเกิดขึ้นกับคุณบางท่านบางคนนะคะ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมานานแล้วหรือบางท่านบางคนกำลังเกิดขึ้นอยู่ นะคะมันมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะคุณอาจจะตัดจบเลิกรากับใครสักคนนะคะไพ่ The Tower โดยที่คุณ ไม่ได้คาดคิดแล้วก็ไม่ได้ตั้งเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนไม่รู้มาก่อนเลย อยู่ดีๆนะคะอาจจะมีมือที่สามเข้ามานะคะเขาไปดึงมือที่สามเข้ามาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะหรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างในครอบครัวของคุณที่มันมาพรากความสุขพรากความสมบูรณ์พรั่งพร้อมในชีวิตของคุณออกไป นะคะ มันเกิดขึ้นแบบอย่างที่แม่หมอบอกปุบปับฉับพลันนะคะ The Tower Day บางท่านบางคนตอนนี้ คุณกำลังนั่งอะไรในอดีตกำลังนั่งเสียดายกำลังเอ่อกำกำลังนั่งหวนนึกถึงนะคะตัวเอง นะคะในวันที่ผ่านมาตัวคุณเองที่มีความเพรียบพร้อมไปหมดทุกอย่างมีทั้งความสุขมีทั้งความรักนะคะนะแต่ณวันนี้ณเวลานี้มันเหมือนคุณตกจากหอคอยที่สูงสูงสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหรือบางท่านบางคนอาจจะนะคะพอสูญเสียความรักแล้วมันก็เลยเหมือนเสียศูนย์ไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะนะมีไพ่ The Tower กับไพ่ Death ด้วยนะเวลานี้ตัวคุณอาจจะเป็นคนโสดนะคะนะเพิ่งหันหลังตัดจบเลิกราจากความรักก็ได้นะคะนะ นี่คือพลังงานไพ่ของคุณณเวลานี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่ของ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ ใบแรกเลยเป็นไพ่ หนึ่งดาบ พลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม The Empress นะคะมี The Empress เหมือนกันเลย แสดงว่าคนคนนี้เขาอาจจะเคยเป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อน นะคะนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ห้าถ้วย อืมพลังงานของคุณกับเขาค่อนข้าง ที่จะเหมือนกันมากๆเลยนะคะ มันเป็นพลังงานของความในอดีตมันเหมือนมันมีความสุขมันมีความสมหวังนะคะมันมีความมั่นอกมั่นใจ แต่พอมาถึงตรงนี้นะคะมันมีพลังงานของไพ่ห้าถ้วยออกมาเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะพลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่อนข้างเด่นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน นะคะนี่คือไพ่ของเขา นะคะตอนนี้ตัวเขาเอง นะคะเขาก็มีไพ่สามดาบเหมือนกันเขาก็มีไพ่ของความ เสียอกเสียใจความผิดหวังเหมือนกัน นะคะอืม คนคนนี้แม่หมอไม่ทราบว่าคุณได้เจอกับเขาหรือยังนะคะแปดถ้วยด้วย นะคะบางท่านบางคนคุณได้เจอเขาแล้ว บางท่านบางคนยังไม่ได้เจอแต่จะบอกว่าพลังงานเนี่ย กำลังจะพูดถึง ตัวคุณที่ผิดหวังนะคะ ผิดหวังในชีวิตมาแล้วตัวเขาก็เหมือนกัน พลังงานมันเป็นมันคล้ายกันมากๆเลยมันเหมือนกับ คุณสองคนเลิกลาตัดจบมานะคะ เดี๋ยวมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่แม่หมอขอดูไพ่นะคะในอนาคตอีกสักหน่อย นะคะ รู้แต่ว่าพลังงานของคุณและเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกันตรงที่ว่านะคะเลิกลาตัดจบจากความสัมพันธ์เก่าๆมา ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วย นะคะ เขาเลิกลาตัดจบจากใครสักคนมาหรือความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ หรือในฝั่งของเขาก็นะคะ มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเหมือนกัน เขาจำเป็นจะต้องเดินหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ทั้งๆที่เขายังไม่ได้อยากไปเลย เขายังรัก แล้วก็ยังเสียดายนะคะ คนคนที่อยู่ในชีวิตเขาอยู่นะคะ อืม นี่จะเป็นการบอกอดีตของคุณและบอกอดีตของเขาหรือเปล่านะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะมาดูไพ่อีกสิบใบ นะคะ ระหว่างคุณและเขา นะ ไพ่ของเขาก่อนเลยเป็นไพ่ห้าเหรียญ พลังงานของ ความเหงา ความโดดเดี่ยว ความที่ยังไม่สามารถปลด ตัวเองนะคะ หรือพาตัวเองออกจากพันธนาการแห่งความเศร้าได้ คนคนนี้น่าสงสารมากๆเลยนะคะ เขามีความเหงาโดดเดี่ยว เดียวดาย รู้สึก alone มากๆ รู้สึกเศร้า รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะออกจากหลุมดำแห่งความรู้สึกได้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ พลังงานของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่เก้าดาบเหมือนกัน ตัวคุณเองก็ยัง นะคะ ถูกหลอกหลอนด้วยไพ่ในอดีต ด้วย ด้วยความรู้สึกในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณและตัวเขาอย่างที่แม่หมอบอกเลยนะคะ ไพ่ในวันนี้อยากจะบอกว่า นะคะ ชื่อหัวข้อมันอาจจะประมาณว่า คุณและเขาต่างเข้ามารักษาแผลใจให้กันและกันก็ได้ เพราะว่าจากที่ดูหน้าไพ่มาทั้งหมดในตอนนี้ที่เรามาไล่เรียงไปพร้อมๆกัน ซึ่งแม่หมอก็ไม่ได้รู้หน้าไพ่ก่อนนะคะ มันคือความที่คุณเสียใจมาผิดหวังมา เขาเองก็เสียใจมา เขาเองก็ผิดหวังมาเหมือนกัน และในตอนนี้คุณและเขาต่างก็มีความเศร้า ต่างก็มีบาดแผลที่อยู่ในใจที่ยังไม่สามารถที่จะลบเลือนออกจากกันได้นะคะ บางท่านบางคนคุณได้เจอแล้วนะ ได้เจอเขาแล้ว แต่บางท่านบางคนนี่เป็นพลังงานในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ ตัวคุณมีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว ตัวคุณมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นในความรักแล้วนะคะ ไพ่กำลังจะออกมาบอกนะคะ ว่ามีคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่มีพลังงานคล้ายกัน คนที่เจอความผิดหวังความเสียใจมาเหมือนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ Two of Wands นะคะ นี่ไง อย่างที่บอกจริงๆด้วย เป็นพลังงานของคนไกล เป็นพลังงานของรักออนไลน์ เดทออนไลน์ นะคะ เป็นพลังงานของการรอคอย นะคะ เป็นพลังงานของการรอคอย คุณและเขาอาจจะคุยกันแล้วนะคะ แต่รอคอยการมาพบมาเจอ แปดไม้เท้ามีการติดต่อกันอยู่ตลอด มีไพ่ของการสื่อสารออกมา มีไพ่ของการ มุ่งตรงมาหาหรือการวางแผนที่จะมาหา เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าคุณและเขาอาจจะได้เจอกันแล้ว คุยกันแล้วและทำความรู้จักกันแล้ว ตอนนี้คุณต่างคนต่างเล่าเรื่องในใจ เล่าเรื่องในอดีตให้กันและกันฟัง สู่กันฟัง นะคะ นะ ตอนนี้รอคอยเพียงการมาพบมาเจอซึ่งกันและกันเท่านั้นเอง เป็นไปได้ไหมว่าบางท่านบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษา นะคะ ไพ่สี่ดาบ นะคะ มันเป็นพลังงานของ ต่างคนต่างเจ็บ ต่างคนต่างเจ็บมา ต่างคนต่างอยากพัก ต่างคนต่างอยากเยียวยาหัวใจของตัวเอง หรือณตอนนี้ตัวคุณและตัวเขากำลังเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน คุณก็กำลังให้เขา ฮีลใจคุณ เขาก็กำลังให้คุณฮีลใจเขา อย่างนั้นได้หรือไม่นะคะ ได้หรือเปล่า นะคะ แนวโน้มของไพ่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เล่านิทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ The Star นี่ไงคะ ไพ่ของการ Healing ไพ่ของการรักษา ไพ่ของการ heal ใจ มันเหมือนกับคุณสองคน เคยผิดหวังในความรักมานะคะ แล้วก็ขาดความเชื่อมั่นหรือหมดความเชื่อมั่นนะคะ หรือมีความรู้สึกว่ามันไม่มีรักแท้อีกแล้ว ไม่เชื่อในพลังงานของรักแท้อีกต่อไปแล้ว แต่เมื่อคุณสองคนได้มาเจอกัน มันเหมือนมันมีความหวังขึ้นมา เป็นความหวังเล็กๆในใจจุดประกายนะคะ เหมือนดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า นะคะ จากที่เคยคิดว่าไม่เชื่ออีกแล้วในความรัก ตอนนี้มันเหมือนมีอะไรมาจุดประกายให้กับคุณนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ ต่อมาค่ะ Death นะคะ เป็นพลังงานของการ rebirth ตัวคุณอาจจะไม่เชื่อในความรัก ตัวคุณอาจจะพับ เก็บหัวใจของคุณไว้ในลิ้นชัก ไม่อยากจะเจอใคร ไม่อยากจะ คบกับใคร หรือไม่ต้องการที่จะมีคู่อีกต่อไปแล้ว แต่บอกเลยว่าหัวใจของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่ง การ rebirth การได้ย้อนกลับคืนมา หรือการได้ฟื้นคืนนะ ความรู้สึกใหม่ๆ เหมือนการเกิดใหม่ อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตายไปแล้ว คำว่าตายอาจจะไม่ได้หมายถึงหมายถึงตัวคุณนะคะ หมายถึงความรู้สึกหรือความรักของคุณมันได้ตายไปแล้ว แต่ณวันนี้เหมือนมันมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนมันมีการเกิดใหม่ของความรู้สึกดีๆ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อืม พลังงานไพ่ดีมากๆเลย อาจจะไม่สวยในตอนแรกๆนะคะ Devil นะคะ ไพ่ ของความต้องการ ความเสน่หา ความลุ่มหลง นะคะ ตอนนี้ณเวลานี้ตัวคุณและเขาอาจจะมีความต้องการ ความปรารถนาอย่างแรงกล้าในตัวซึ่งกันและกัน ความรักครั้งนี้นะคะ จะไม่ใช่ มีแค่ความรักอย่างเดียว แต่จะเป็นความรักในเชิงความ อย่างที่บอกความปรารถนาด้วย ความต้องการด้วยนะ มีแรงดึงดูดอะไร บางอย่างระหว่างคุณและเขานะคะ คุณไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้เช่นเดียวกัน นะคะ คุณเคย รู้สึกว่าจะไม่รักใครอีกแล้ว และคงไม่ต้องการและไม่ปรารถนาใครอีกแล้วในชีวิตนี้ แต่พอคุณมาเจอเขานะคะ มันปลุกความปรารถนาในหัวใจของคุณให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือปลุกความปรารถนาในหัวใจของเขาให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะ สองถ้วยนะคะโอ้ยพลังงานของไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของความรักความเข้าใจสองถ้วยกับเดวิลนะคะ ในกรณีนี้แม่หมอบอกได้เลยว่า นอกจากมีความปรารถนาในตัวซึ่งกันและกันแล้ว คุณยังมีความฮะความรักที่จริงใจที่บริสุทธิ์ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นความรักของคนที่มีเคมีตรงกัน เป็นความรักของคนที่จะจับมือกันเดินไปข้างหน้านะคะ แบบที่เขาเรียกว่าไม่ปล่อยไม่ปล่อยมือออกจากกันนะคะ นับตั้งแต่นี้มันเหมือนจะมีคุณและเขานะคะ คู่กันไม่ต้องการใครอีกแล้ว บนโลกใบนี้และมาแล้วนะคะ พลังงานของไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยสองถ้วยบอกได้เลยค่ะนะคะ คุณได้เจอคู่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเคยไม่เชื่อมั่นในความรักก็ตามนะคะ และไม่ว่าเขาจะเจออะไรมา และไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงในเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในอดีต แต่ณต่อจากนี้คุณและเขามีไพ่สองถ้วยและสิบถ้วย พลังงานความรักความเป็นครอบครัว ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พลังงานของคู่แท้นะคะ Destiny นะคะนำคุณมาพบกันนะ โชคชะตานะคะ ฟ้าลิขิตนำให้คุณได้มาเจอกันนะคะ การที่คุณได้เลิกราตัดจบจากคนในอดีต การที่เขาได้เลิกราตัดจบจากคนในอดีต นั่นเป็นเพราะว่าคุณและคนเก่าของคุณและเขาและคนเก่าของเขาไม่ใช่คู่กันนั่นเองนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณเจอความเจ็บปวดก็จริง แต่โชคชะตานะคะ เขาเรียกว่าให้ของขวัญ ให้สิ่งที่ดีๆกับคุณในท้ายที่สุด คุณจะได้เจอคู่รักนะคะ ที่เป็นคู่รักที่แท้จริง คู่รักที่เป็นสิบถ้วย ความอบอุ่น ความอ่อนโยนนะคะ รวมถึงความปรารถนา ความรักใคร่นะคะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว เป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากในตอนจบในตอนท้ายนะคะ ขึ้นต้นมาอาจจะไม่ happy ending นะคะ แต่ตอนจบ happy ending มากๆเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้ณเวลานี้คุณยังไม่ได้เจอ ขอให้คุณ manifest ขอให้คุณนะคะ เชื่อในกฎของแรงดึงดูดว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้จริงๆนะคะ กฎของแรงดึงดูดนะคะ มีอิทธิพลต่อใจของคน หากเราคิดสิ่งที่ดีๆ คิดสิ่งที่เป็นพลังงานบวก จะทำให้คุณดึงสิ่งที่ดี ดึงสิ่งที่เป็นบวกเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นหากคุณยังไม่ได้เจอ ขอให้คุณนะคะ เขาเรียกว่า manifest พลังงานดีๆ เข้ามาหาตัวเอง เนาะนะคะ <coughs> บางท่านบางคนคุณได้เจอแล้ว ถ้าเกิดว่าใครได้เจอแล้ว ช่วยเม้นให้แม่หมอทีนะคะ ว่าคุณได้พบแล้วนะคะ พลังงานนี้นะ เป็นพลังงานไพ่ที่แม่หมออ่านแล้วรู้สึกมีความอบอุ่นนะคะ ในตอนแรกอาจจะ dark ๆหน่อย แต่ในตอนท้ายมีความอบอุ่นนะคะนะ พลังงานไพ่สองถ้วยสิบถ้วยพูดอยู่นี่แหละค่ะ วนไม่จบสักที เพราะว่าดีใจแทนคุณนะคะ ที่คุณจะได้เจอความรักที่แท้จริงสักที นะคะ นี่คือพลังงานทั้งหมดที่ที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณได้พบคนดีๆ พบความรักที่ดี คนที่มีศีลเสมอกันนะคะ คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ